เอาแล้ว
ใจเย็นๆนะครับ
ตรงนี้ไม่ใช่เขตพยาบาลตรงนี้ไม่ใช่เขตโรงพยาบาลถนน
หลบนี้ไม่ต้องใส่เดี๋ยวกูใส่ไป
โรงพยาบาลไม่ใช่เขตพยาบาล
มันหนีเข้าโรงพยาบาล
ถนนไม่ใช่ถนนไม่ใช่
ยังอยู่ใจเย็น
ๆมึงเดินเข้าโซนได้ไง
โอ้ไอ้หนวดติ๋มมึงเป็นมันเนี่ยเฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย
ติ๋มเลยยี่ติ๋มเลยยี่
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไปยาไปยาปากกามานี่ป้ามานี่ป้ามานี่ป้ามานี่
แบ็คลิสพี่แบ็คลิสหมอไม่เห็นนะหมอไม่เห็นนะหมอไม่เห็นนะหมอหลัง
หมอไม่เห็นหมอหันหลัง
หลังนะมาหลังนะ
แบ็คลิสพี่เดี๋ยวแบ็คลิสเจน
ทุเรศไอ้เหี้ยทำตัวทุเรศจัด
พี่อย่างมีอะไรครับพี่เลิฟ
เสื้อพี่ไปเปลี่ยนเสื้อดิพี่
เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนอยู่แล้วครับไปเปลี่ยนอยู่แล้วครับ
ไปเปลี่ยนให้ไวเลยแก๊งเขาครอบครัวเขาเดือดร้อนนะคน
ไม่เกี่ยวครับผมเป็นประชาชนสามารถเดินโรงพยาบาลได้
ก็ไม่ได้บอกให้ออกมานี่ก็บอกให้ไปเปลี่ยนเสื้อคนอื่นเขาจะเดือด
เขายังไม่พอไปเปลี่ยนก็แล้วแต่ผมครับ
แล้วแต่ผมอะไร
สรุปคุณจะเอายังไงคะคุณจะมีเรื่องกันในนี้ใช่ไหมพื้นที่โรงพยาบาลใช่ไหมจะได้แบ็คลิสต์ทีเดียวเลยครับเอายังไงดี
ไม่คุณหมอต้องไล่ไงครับต้องไล่เขาออกมาไงครับ
คือยังไม่รู้เลยค่ะว่ามีเรื่องกับกลุ่มไหนบ้างเห็นแต่เสื้อดำเนี่ยค่ะดำดำขาวขาวหรืออะไรยังไงไม่ได้ทราบเลยค่ะ
กลุ่มกับหมอ
ครับไหนคนไหนครับ
เขาแบบเดินเข้า safe zone ไปแล้ว
เอางี้หมอฟังผมนะครับ เสื้อขาวหมวกแดงเขาเดินเข้า safe zone เขามีเรื่องเอาพวกผมอยู่ข้างนอกพื้นที่ safe zone อยู่แล้วครับเขาทำได้หรอ
นี่เขาเขียนโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ต้องให้หมอไล่ไม่ใช่หรออันนี้
หมอครับไอ้แบ็คลิสที่บาท
ไม่ได้เปลี่ยนชุดปะ
ดูค่าแบ็คลิสดิเดี๋ยวกูจ่ายค่าแบ็คลิสเองค่าแบ็คลิสที่บาทเท่าไหร่
เจนพี่เจน
เบาๆ
พี่
ปากดีเหี้ยด่าน้องกูไอ้บ้า
ทำไมหมอเขาไม่รู้
ไอ้แจ็ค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 
เขาบอกยังไม่รู้ว่า
แต่เพื่อนพี่ไม่ได้เพื่อน
นายกครับ
ดีอะไร
คือ คนเนี้ยไม่ได้อยู่ในแก๊งกูแล้ว
แต่ใส่เสื้อมึง
เออ
ไม่มันก็ไม่เกี่ยวก็บอกเขาไปดิไม่เกี่ยว มึงบอกเขาไปเลยไม่เกี่ยว ยังไม่บอกเขาดิ
เออ
story ห้ามต่อยครับผมเอสอยู่ป่ะครับนายกเอสเปลอยู่ป่ะครับ
สักครู่ครับสักครู่แป๊บนึง
เจมอยู่ไหมครับเจม
อยู่แป๊บนึง
แหลมมาครับ
แบบมันอยากได้อยากโดนนะพี่
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
ครับผม
คนที่มีเรื่องอะครับคือเขาไม่ได้อยู่ในกับพวกผมอะแต่เขายังไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดอะ
นั้นผมเขากระทืบเขาก่อนได้ไหมแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนชุดแต่คาเทียไม่เกี่ยวโอเคป่ะครับ
ใช่ครับเพราะเขาไม่ได้มี
ไม่พี่ชายก็แจ้งใส่ชุดมั่วเลยดิ
พี่แจ้งใส่ชุดมั่วไปเลยครับ
ได้ไงผมกำลังจะไปเปลี่ยนครับ
เงียบปากบอกเงียบปาก
เฮ้ยถอดหมวกไปเฮ้ยเฮ้ย shut up bro เฮ้ยเป็นไร
มึงถอดหมวกแก
ไม่คือไม่ได้คุยกับมึงมึงก็ไม่ต้องพูดได้ปะ
เทคถามเลยน้องมันมีอาการนะเทคมันมีอาการ
เขาไม่ได้ถอดหรอกพี่เขาโดนคนในโรงพยาบาลตบหมวกหลุดเปล่า
มีอาการ
ออกจากพื้นที่โรงพยาบาลให้หมอหน่อยได้ไหมคะ
ก็แบ็คหรอก
ใครมีอาการอ่ะเมื่อกี้
น้องก้มหัวมาน้องมัน
มันเหนือนี่พี่
ก้มหัวก้มหัว
ไม่ได้ไม่ได้
เด็กก้มหัวน้อง
เจอตัวละไอ้เหี้ยเนี่ย
น้องก้มหัว
ไหนเบ้ก้มไหนเบ้เบ้ก้มไหนเบ้ขอโบงเลยพี่
ก้มไหนน้องก้มไหน
อ๋อ
อ๋อไปไหนอ่ะ
พี่ขึ้นรถใครเขานะพี่เอ้ย เฮ้ยมึงหนีไปไหนเฮ้ย
เงียบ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 เดี๋ยวก่อนเงียบเดี๋ยวก่อนเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเงียบเดี๋ยวก่อนเงียบเดี๋ยวนายกจะพูด เนี่ยคนนี้ครับนายกเขาแบบด่าผมสารพัดด่า
คนนั่งครับคนนั่งเหรอ
คนนั่งครับคนนั่งคนนั่งคนนั่ง
ฮัลโหลครับ
เขาด่าผมก่อนครับ
ไม่แล้วคุณใส่ชุดแกงคาเทียแล้วคุณไป
ไม่ ผมกำลังไปเปลี่ยนครับผมกำลังไปเปลี่ยนครับแล้วผมเลือดหมดผมมานอนเตียงครับ แล้วตอนนี้มันมีปัญหากันในโรงพยาบาลครับผมกำลังไปเปลี่ยนเสื้อครับ
พูดจาให้เหมือนตอนที่มึงพูดกับกูหน่อยดิ
พูดจาไม่สวยในวันนาย
ผมพูดจามึงกูกับนายกเอ็มเก่าจริงอ่ะ
เอาทำไมอ่ะคุณก็พูดจาเหี้ยใส่นายกเหมือนกันดิ
เงียบก่อนครับ
คุณไม่พูดอ่ะคุณไม่พูดเหมือนกันล่ะ
กูไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเงียบก่อนเงียบก่อน
คุณก็พูดดีๆดิ
ผมขอเล่าเหตุการณ์อันนี้ครับขอคน
ครับ
คนเริ่มก็ได้ครับใครเริ่มครับ
พี่หมี
หัวเหลืองหัวเหลืองครับผมครับหัวเหลืองก็เหลืองหัวเหลืองครับผมครับ
หัวเหลืองคนไหนครับหัวเหลืองครับ
นี่ครับ
พี่หมีครับพี่หมีพี่พูดเลยพี่
นี่ชี้อยู่นี่
ครับผมขอฟังเหตุการณ์หน่อย
คือผมมาฉีดยา แล้วหมอก็ถามว่าเอาเข็มเล็กเข็มใหญ่ครับผมก็บอกหมอเอาเข็มไหนก็ได้ครับที่ผมไม่เจ็บอะหมอ พอหมอฉีดปุ๊บ ผมก็ร้องโอ๊ยผมเปิดชาวติ้งครับผมก็โอ๊ยปุ๊บ ไอคนนี้เขาพูดว่าใครแม่งเหยียบหางหมาวะ
โอ้โห
ผมก็พูดว่า
ไอสัตว์
ใครพูดเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหเหี้ยมึงเปรี้ยวจัดเลยเน่
บอกเงี้ย
มึงเปรี้ยวจัดเลยเน่
แล้วพอพวกน้องๆผมมามันบอกว่ามันพูดกับหลาน
อันนี้คือมันเข้าข่าย
แล้วจะให้ผมคิดยังไงครับ
นายกครับฟังบูผมบ้างครับ
ครับครับเล่าเลยครับ
ผมว่าไปที่แลนแดงมาแล้วตอนนี้ผมไปบอกว่าพักแก๊งครับกับคาเทียแล้วผมกำลังจะมาเปลี่ยนตอนนี้เลือดผมหมดครับแล้วก็มีหลานผมตาย แล้วหมอเรียกหมอหมอไม่มาผมก็เลยอุ้มมาให้หมอถามหมอก็ได้ครับ แล้วตอนนี้ผมมานอนเสร็จแล้วผมเดินออกมา จังหวะนั้นน่ะหลานผมอ่ะมันกำลังร้องอะไรไม่รู้ผมก็บอกว่าใครอย่าพังหมาวะเป็นจังหวะเดียวกับที่เขา นั่นแหละครับเขาก็บอกหันมาดีว่าใครพูดที่อะไรผมก็หันมาบอกว่าผมก็พูดลอยๆกับหลานผม
เอางี้ดีกว่าครับโอเคผมพอจะเข้าใจแล้วมันเป็นเหมือนการเข้าใจผิดดีกว่าผมอยากให้ทั้งสองฝ่ายขอโทษกันได้ไหมครับอันนี้
ผมไม่ยอม
แต่ผมขอต่อยนะไม่ขอโทษอันนี้ครับนายกอันนี้ครับนายกมันมีต่อยกันด้วยครับมีต่อยกันด้วยหลังจากพวกผมมาปุ๊บเขาก็พูดพวกผมไอหัวผมมาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมเล่าอันนี้
ผมโดนต่อยโรงพยาบาลครับ
ไอ้เงียบดิเงียบดิลุงมึงเงียบดิ
เงียบก่อนครับขอคน
ผมมาตอนแรกผมไม่รู้หรอกน้องโทรมาบอกในชาแกบอกว่าเรื่องไม่ได้บอกให้มารวมโรงพยาบาล บอกว่ามีรายการเล่าให้เพจฟังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมมาคุยกับคนนี้เขาบอกว่ามึงทำไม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 
พี่ต๊อบ
ผมก็แบบ
ไม่
กูบอกให้มึงเงียบเงียบมึงเงียบกูพูดอยู่กูพูดอยู่กูพูดอยู่เห็นไหมกูพูดอยู่ มึงใจเย็นดิ
โอเคครับเดี๋ยวมีอะไรข้อแย้งทีนึง
โอเคครับ
คือว่ามาตอนแรกผมเดินมาผมก็คุยกับเขาดีว่ามีรายการครับมีรายการน้องผมเขาแบบ ก็ขึ้นมึงกูใส่ผมเลยอ่ะผมไม่ได้แบบมึงกูใส่เขาก่อนนะถูกไหมลุง
อันนี้ถูกครับอันนี้ถูกอันนี้ถูก ผมมาแย้งแต่ผมมีอันนึงแย้งที่ว่า พอเวลาผมจะพูด
ใครต้องขอโทษครับลุงใครต้องขอโทษ
อันนี้ผมขอโทษคุณได้แต่
ขอโทษมาเดขอโทษมาเดขอโทษน้องผมด้วย
ไม่ขอโทษน้องแต่ขอโทษคุณก่อนผมพูด
ไม่ยอมอ่ะ
โทษคุณทำไมพวกผมก็โดนด่าไม่ใช่หรอ
ตอนผมมาผมก็คุยดีนะผมกับเพื่อน
มันเรียกอะไรมันเรียกผมลูกอะไรอ่ะบ้า
ผมฟังไอ้ฟังเขาดิฟังก่อน
ฟังผมก่อนนะผมจะพูดกับคุณกับแก๊งดีๆแต่ตอนนี้ลูกน้องคุณอ่ะ
อย่าเรียกว่าลูกน้องกูบอกมึงอย่าเรียกน้องกูว่าลูกน้อง
ไอ้นะคุณกูใช่ไหม
กูไม่ชอบคำพูดมึงอ่ะ
เออถูกป่ะมันเรียกอะไรผม
น้องพวกคุณอ่ะด่าผมอ่ะผมจะพูดคุณดีๆยังไงอ่ะ เอาเราคำจริงดิ
พูดเรียกว่าลูกน้องได้ไง
ครับเอางี้เลยผมขออนุญาตตัดจบไปแล้วกันเพราะว่า
นายกเขาปากดีอ่ะ
ผมเข้าใจครับแต่ตอนนี้คือ มันไม่อนุญาตให้เล่น story นะครับอันนี้
อย่างนี้เขาก็ปากดีทั่วได้เลยเดี๋ยวครับนายกผม
ไม่ได้ปากดีใครก็ได้ถามใครก็ได้ผมไม่เคยปากดี
ไม่ก็นั่นแหละครับผมขออนุญาตวันนี้เลยแล้วกันขอให้ทั้งฝ่ายขอโทษกันแบบดีๆได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมไม่ยอมครับ
ไม่เอา
สำหรับผมว่า
ตัดจบก็ตัดจบเลยไม่ต้องขอโทษ
ตัดจบแล้วผมขอโทษทำไมอ่ะ
พูดไปแกสวยเลยว่ะ
สำหรับนายกอะผม
ความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วผมว่า
ไม่ผมว่ามันเจตนาเขาไม่ได้เข้าใจผิดครับถ้า
หลานเขาอยู่ไหนหลานเขาอยู่ไหน
ไม่ผมต้องยอมอ่ะผมไม่ได้ผิดแต่
ไม่นายกแล้วประเด็นคือที่ผมร้องอ่ะมีผมร้องอยู่ในโรงพยาบาลคนเดียวนะ
เขาร้องอยู่คนเดียวแล้วเขาจะพูดกับน้องเขาได้ไงจริงไหมลุง
ขอดูหลานนะครับหลานคนไหนครับ
ถ่ายได้เรียกหลานมาก็ได้ครับเรียกหลานมาก็ได้ครับ
เอางี้ครับ
เรียกหลานมาก็ได้ครับเรียกหลานมาก็ได้ครับ
เอางี้เลยได้ครับเดี๋ยวจะบอกผมขอตัดจบครับผมเรียกว่า
หลานได้ลองโอยไหมหลานหลานได้ลองโอยไหม
เอางี้ครับ
ลองโอยครับลองโอยครับ
เอางี้ครับพอครับพอครับ
พี่ผมตายครึ่งชั่วโมงแล้วไม่มีใครชุบผมเลย
ไม่ว่าใครจะถูกหรือใครจะผิดนะครับอันนี้ขอให้แยกย้ายเลย ก็นะครับอันนี้
จบยัง
ขอให้ไม่มีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับอันนี้
โอเคครับขอบคุณครับนายกขอบคุณครับ
อดใจไว้อดใจไว้ทุกคนอดใจไว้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 
เดี๋ยวมึงเจอกูข้างนอกไอ้ยี่ลุง
อดใจไว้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 น้องอดใจไว้อดใจไว้อดใจไว้ได้ก่อนอดใจไว้ได้ก่อนอดใจไว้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 
ฮัลโหลพี่คันมือจัดเลย
อดใจไว้อดใจไว้รู้อดใจไว้ไม่รู้เลือดร้อน
แต่พี่อยู่เดี๋ยวก็เหมือนกันนะครับเนี่ย
อดใจไว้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 ทนไว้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 อะไรที่ทำไว้ก็ทนไว้ใครทำอะไรก็ทนไว้
ไอ้หล่อพาไปขายของดิ
แกแม่งแกงอมจัดเหี้ยแกเอ้ย
ไอ้เพื่อนพี่แบบ เราพูดลอยๆพี่เราพูดลอยๆพี่
โหลเพื่อนรถกูคันไหนวะเพื่อน
อย่างนี้ก็ได้ถ้ามันยังไม่ถอดชุดคาเทียถ้ามี story ได้ก็แต่คาเทียแค่นั้นแหละ
ฮัลโหลลุงขยับ
ไม่แล้วถ้าอย่างนี้เรากระทืบหนึ่งหนึ่งมันอย่างนี้ไม่ได้หรอ
มันห้ามตีอ่ะตอนนี้มันห้ามตีอ่ะมันห้ามตีอ่ะมันห้ามต่อยมันห้ามตี
แต่มันด่าพ่ออะไรด้วยนะ
ฮะฮะถ้าด่าพ่อนี่ไม่น่าใช่นะอันเนี้ย
ด่าเนี่ยเมื่อกี้
มันด่าพ่ออะไรด้วยนะ
เขาบอกว่าหน้าผมไม่ได้เหมือนพ่อคุณนี่
อุ้ยลองคุยกับ GM แล้วลองคุย GM ดู
ไม่ทือกระทืบคาเทียได้ป่ะพี่รอ
มันห้ามตีกันมันห้ามตีกันครับมันห้ามตีกันมันห้ามตีกัน ใจเย็นอดใจไว้อดใจไว้อดใจไว้ ใช่ใช่อะไรที่เขาผิดก็ทำตามกฎประเทศครับผมว่า
น่าโดนตบจริงนะพี่แม่งน่าให้มันก้มตะเกียเนาะ
โอ๊ยนายกมาครับ
ยาวยาว
อ๋อนายกสวัสดีครับ
ยาวจัดยาวจัด
ลองถามเจมส์ดูลองถามเจมส์ดู
ถ้าเขาผิดอะไรเกตได้ครับ
เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าเห็นเล่นบิดาอะไรกันครับเจมส์
ยาวจัด
ถ้าเรา
ถ้ามี story ก็แจ้งมาเลย
ใช่ครับใช่ถ้าเขาเล่น toxic ก็แจ้งได้ใน ticket ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เราไม่ต้องไปแจ้งเราก็คือว่าก็ได้
ได้ครับได้ครับรออดใจไว้
ทนไว้ทนไว้ทนไว้สุดหล่อสุดหล่อทนไว้สุดหล่อ
ทนไว้ในใจเราทนไว้ในใจ
200,000นะครับบอกก่อน
มันชื่ออะไรนะพี่มันชื่ออะไรนะ
ขับรถ
200,000เลยเหรอถ้าแบบว่ามี story ครับ
ได้200,000ไปตามนี่กูขึ้นมาเลยกูจ่ายนายกเลย200,000อ่ะ
เฮ้ยใจเย็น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 
ค่าปรับ200,000นะครับอันนี้พร้อมไป
พี่แจ็คแก๊งไหนพี่พี่แจ็คแก๊งไหนพี่
ผมอยู่นี่ครับผมอยู่อะไรเดียตอนนี้แก๊งอะไรใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆอะไรแก๊งอะไรเดียวจอนจัดหน้ามึงอะ
ยาวจัดยาวจัด
อยากใส่หัวหมีอ่ะหัวหมีหรือหัวหมาวะ
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ใจเย็น
พูดอะหัวหมีหรือหัวหมาเมื่อกี้เนี่ย
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะ
พี่เดี๋ยว
ไอ้หม่ำไอ้หม่ำด่าพี่
ยืนตรงนี้ไม่ลอยครับยืนตรงนี้ไม่ลอยนะ
ฮะอะไรนะใครบอกใครหรือเปล่าครับวันนี้ไม่ได้บอกใครใช่ปะ
ครับตัวครับขยันกันหน่อยเว้ยอย่าขี้เกียจตัวเป็นคนนะพี่
เฮ้ยเขาไม่ได้ด่ากูเพื่อนอันเนี้ยกูรู้เลยว่าเขาไม่ได้ด่ากูเขาไม่ได้ด่ากู
ยืนลำเป็นวันๆครับพี่
ฮะอันนี้พูดถึงใครหรือเปล่าครับ
มันไม่ได้เงินนะพี่หมายถึงคนในแก๊งครับพี่
อ๋อโอเคครับโอ้โห
เอาละครับฝากไปเยอะๆครับจะบริถ่ายรูปนะครับ
ฮะ
ถ่ายรูป
ใครถ่ายวะ
มัวแต่แอคทำทรงตังไม่ได้เข้ากระเป๋าเนี่ย
ฮะทำไมเป็นกูโดนวะกูมันฟังเฉยๆเนี่ย
รบกวนแยกย้ายหน่อยครับแยกย้ายหน่อยรบกวนแยกย้ายจากพื้นที่โรงพยาบาลหน่อยครับ
ฮัลโหลพี่ฟาร์มบ้างนะครับ
ไอ้ฟาร์มเดี๋ยวไว้วันนี้ฟาร์ม14 ชั่วโมงไว้เพื่อนทุกคนฟาร์ม4 ชั่วโมงไว้ชิวชิวชิว
มาเหมือนโหลพี่ฟาร์มบ้างนะพี่ไม่ใช่เดินไปเดินมา
ฮะไม่มีนะ
พี่หอย
แยกย้ายหน่อยครับแยกย้ายหน่อยครับ
ถนนตาย
พี่ชายเหรอ
พากูไปแจ้งตำรวจดิข้อหาหมอไม่ชุบกู ก่อนเลย
เด็ก
กูรอ35 นาที
อะไร
กูรอ35 นาทีหมอไม่ชุบไปแจ้งตำรวจกูดิตอนนี้เลย
เออเขายุ่งอยู่หรือเปล่าเพื่อน
ไม่ยุ่ง
มึงออกมาหน้าโรงพยาบาลออกมาหน้าโรงพยาบาล
นี่ไอเทคไอเทค
ออกมาหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไอเทคมานี่
รถเต็มรถเต็มพี่รถเต็ม
ครับนายกมันเหลือกี่วันอ่ะ
มันน่าจะต้องเลยแผดอาวุธไปป่ะพี่
ครับ
มันเหลือกี่วันครับ
แต่ก็ดีนะเขาเด็ดขาดได้อยู่นะเอาจริงอะได้อยู่นะแบบไม่ให้ตีกันอะก็คือ
รอ19
ดูครับไปเมื่อผมกำลังคุยอยู่
ดีนะดีนะเนี่ยก็คือเด็ดขาดไปเลยว่าตีไม่ได้ก็คือตีไม่ได้อะรู้เรื่องอะคำเดียวรู้เรื่องอะ
เอ้ยขึ้นรถดิ
ถ้าเป็น story ประชาชนจะเล่นได้แค่5คนครับ
โอ้ขึ้นรถดิ
ใช่แต่ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ครับตอนนี้เล่นไม่ได้
พี่คาเทียครับ
ทนไว้ทนไว้ทนไว้รู้ว่าเก็บแต่เจ็บไว้ในใจ
ไม่คนเมื่อกี้เขาอยู่แก๊งพี่หรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่ครับ โอ้โห
ตุกตุกครับตุกตุกตุก
เสียงตุกมากครับ
คือเขาเพิ่งออกหรือเขาเคยอยู่พี่
เขา จะบอกว่าไงอ่ะเขาออกแล้วแต่เขาไม่ไปเปลี่ยนชุดนะครับ
ไม่แต่เขาหาเรื่องในชุดพี่อ่ะพี่ควรจะแจ้งนะ
เป็นผู้เล่นใหม่
อย่างนี้นายกเขาว่ายังไงอ่ะมัน
ลองปรึกษาเลย GM อ่ะเพื่อนข้างหน้ามึงอ่ะ
GM
พี่ปรึกษา GM ดูเขาใส่ชุดพี่อ่ะ
ไม่เรื่อง
แต่เขาออกแล้วอ่ะ
จะจัดการให้ครับอันนี้จัดการให้
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเขา
เดี๋ยว GM เขาจัดการ
กำลังจะเป็นแจ้งให้ครับกำลังจะ
เฮ้ยขึ้นรถดิจะไปแจ้งตำรวจแล้วเร็วๆดิ
เดี๋ยว
เอาไม่ต้องแจ้งครับผมเดี๋ยวผมเรียก
เดี๋ยวส่วนขอที่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วก็ผมขอให้ตรงนี้แยกย้ายก่อนนะครับเรื่องชุดคาเทียเดี๋ยวผมจัดการให้
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับแยกย้ายนะครับ แยกย้ายจากพื้นที่หน้าโรงพยาบาลหน่อย
เฮ้ยตำรวจน้องชายเดี๋ยวผบเรียกรวมหน้าสอนอหน่อยนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวตามผบด้วย
อะไรวะสองแก๊งดำจาทืบไอ้เมื่อกี้เหรอ
นั่นไม่ได้ถอดชุดมันก็ผิดตั้งแต่ที่มันไม่ถอดแล้วเพราะไม่อยู่ในแก๊งแล้วไง เวลามีตั้งเยอะไม่ถอดเองไง
พี่ดับรู้ไหมเนี่ยว่าเขาตีกันเรื่องอะไร
ก็คือคาเทียไปซื้อข้าวเหนียวมาจิ้มกับลาบ ใช่ไหม แล้วทีนี้ ผมไม่ คือผมเป็นคนขายลาบผมเสือกเอาลาบอะไปวางโต๊ะเดียก๊อตก่อนทีนี้เป็นเรื่องเลยคือผมไม่ได้วางตามคิวไง
แต่ก็เลยไม่พอใจไงพี่
ใช่
ก็เลยโวกเวกโวยวายกันเลย
ผมเอายำกุ้งสดไปให้ ฝั่งเดียก๊อตก่อน
เดี๋ยวว่า
ไม่เป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมว่าสักพักอะ แอดมินเซิร์ฟเนี้ยเปลี่ยนชื่อยศแบบชื่อตำแหน่งตัวเองเป็น game master เชื่อผมดิ เชื่อผมปะ
ไม่เต็มบาทไม่เต็มใบ
โดนเรียกทุกวันอ่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยน
เยอะ
แล้วเขาตีกันเรื่องอะไร ก็กูรู้ว่ากูถามคนในเหตุการณ์อ่ะเขาพูดมาแบบนี้ไอ้สัตว์จะไปไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูโทรถามน้องกูแป๊บ
นี่ทำเสียงอ้วนทำควยอะไรวะอย่าแข็ง
เดี๋ยวกูโทรถามแป๊บไม่ไหวละ
ถามควยมึงไอ้เหี้ย
มาเซิร์ฟเนี้ยใครอยู่โฮปเนี่ยไม่เรียก GM เดี๋ยวมึงอย่างเชยอ่ะกูบอกให้
ไม่ได้ไปสอนอไปทำอะไรเดี๋ยวไปแจ้งความหาใครเดี๋ยวพี่
เรียก GM นี่คือแบบไม่มึงเชยจัดอะถ้ามึงอยู่โฮปแล้วมึงเอ๊ะถ้ามึงอยู่โฮปแล้วมึงเรียกนายกหรือว่าแอดมินอะมึงโคตรเชยอะ
อย่าแข็ง
แจ้งตำรวจดิไอ้เหี้ยเขาหาว่าหมอไม่ชุบเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไปหาตำรวจดิ
พี่แจ้งความเหรอพี่ดับ
ต้องทันกระแสนะผมว่าต้องทันกระแสนะต้องเอากระแสนะ
พี่ไปแจ้งแทนในพวกนั้นเหรอไอที่พี่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ย
ออกตัวให้เหรอฮะเหี้ย
ไปออกตัวให้เขาทำไมพี่
มึงเด้งให้เขาเหรอไอ้เหี้ยมึงเด้งเหรอไอ้เหี้ย
ปล่อยเขาไปพี่เดี๋ยวให้แม่ค้าร้านส้มตำเขาเคลียร์เองพี่
เออ
เด้งแล้ววะ
ให้เขาเคลียร์กันเองดิเพื่อน
ให้เขา